ไปไว้ไว้ โอ้ยน้ำไว้โอ้โห
พี่เธียรพี่เธียรพี่เธียร พี่เธียร
ผมชายอยู่ไหนอะ
ข้างในพี่เธียร ไม่ทันแล้วพี่เธียร
โอ้
พี่เธียรพี่เธียรพี่เธียร พี่เธียรพี่เธียร
ไปไป ไปไป
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าข้างในข้างใน
รีบเอาน้ำมา
ข้างใน
ข้างในอะไร
ข้างในอะไร พี่เธียรพี่เธียรอยู่ข้างใน
เทียน
เธียร
หัวหน้า
เทียน
เทียน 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 เทียน
หัวหน้า
หัวหน้า
พี่เธียร
เฮ้ย
พี่เธียร
หัวหน้ามาแล้วหัวหน้ามาแล้ว หัวหน้า
เทียน
โอ้ เทียน โอ้เทียน เทียน
เทียน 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 ยิ้มให้ว่าวทำไม
ผมก็เดินดูไปเรื่อยอะ ไม่ได้เกี่ยวว่าไหนหัวหน้าทำสักหน่อย
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เห็นเด็กๆบอกว่า นี่เป็นไอเดียของหัวหน้าเหรอ ขอบคุณนะหัวหน้า ผมจะเก็บมันไว้ เป็นความทรงจำของผม
ผมก็แค่คนคิด ต้องขอบคุณเด็กๆนุ่นที่ช่วยกันทำ
คนเขาขอบคุณเนี่ย ก็รับๆไปเถอะ จะเก๊กทำไมอ่ะ อืม
ให้ผมทำไม
แทนคำขอบคุณไง อืม เด็กให้ของอ่ะ ต้องทำยังไง
ขอบใจ